ยี่สิบสาม ร่วมสร้างอุโบสถและศาลาปฏิบัติธรรม ตามวัดต่างๆ อาทิเช่น วัดท่าช้าง จังหวัดนครราชสีมา วัดภูเขาทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ วัดกวางทอง จังหวัดพิษณุโลก เป็นต้น ยี่สิบสี่ เป็นเจ้าของคอลัมน์ย้อนรอยกรรม ระลึกชาติสื่อวิญญาณ นิตยสารโลกทิพย์โลกลี้ลับทุกเดือน ยี่สิบห้า เป็นเจ้าของหนังสือย้อนรอยกรรมระลึกชาติสื่อวิญญาณ เผยแผ่ธรรมะ จัดจำหน่ายทางเซเว่นอีเลฟเว่น ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์ และร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป ยี่สิบหก ได้รับรางวัลระฆังทอง บุคคลแห่งปี สาขานักพัฒนา และผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อส่วนรวม เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ยี่สิบเจ็ด จัดปฏิบัติธรรมทุกเดือน ณ สำนักปฏิบัติธรรมแม่ชีมโนรา ปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ยี่สิบแปด จัดปฏิบัติธรรมสัญจรตามจังหวัดต่างๆ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ยี่สิบเก้า ได้เข้าร่วมโครงการทานน้ำใจกับรายการมองผ่านเลน โดยเป็นผู้อุปถัมภ์รายการออกอากาศทางช่อง เอ็น บี ที ทุกเช้าวันจันทร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ จนถึง เก้านาฬิกาสามสิบ เป็นเจ้าของรายการแก้ทุกข์ด้วยธรรม ออกอากาศทางช่องเคเบิลทีวี เอ็ม วี Star Channel ทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบแปดจุดศูนย์ห้า ถึง สิบเก้าจุดศูนย์ห้า นาฬิกา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา สามสิบเอ็ด ออกรายการนานาวาไรตี้ ออกอากาศทางช่อง เอ็ม วี Star Channel ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่จุดสองศูนย์ ถึง สิบห้า นาฬิกา สามสิบสอง ช่วยเหลือให้ทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนยากไร้ ตามโรงเรียนที่กันดารตามจังหวัดต่างๆ และได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันจัดปฏิบัติธรรมเสริมบุญบารมีให้แก่พุทธศาสนิกชนชายหญิงทุกเดือน ตลอดปี และเป็นรองประธานสภาชาวพุทธ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมา